สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงของคนลัคนาราศีตุลนะคะ ก็จะเป็นการทำนายในช่วงเดือนมกราคม 2564 นะคะ ช่องนี้แม่หมอจะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาสามารถไปผูกดวงหาลัคนาของตัวท่านเองได้ตามหน้าเว็บต่างๆที่เขา เปิดให้ดู ลัคนานะคะ ซึ่งเราก็จะต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ สถานที่เกิดแล้วก็เวลาเกิดนะคะ ก็จะทราบลัคนาที่แท้จริงของคุณนะคะ ถ้าใครที่ไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูเป็นราศีได้นะคะ แต่ว่า ลัคนาจะแม่นยำกว่านะคะ เพราะว่าเราจะเน้นดูลัคนาเป็นหลักในช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนลัคนาราศีตุลนะคะ ใน เดือนมกราคมกันนะคะ ว่าลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ จะเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นตำแหน่งของคุณเลยนะคะ ไพ่หนึ่งดาบมันหมายถึงคนที่ค่อนข้างจะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ กล้าเสี่ยง กล้าได้กล้าเสียอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวของคุณตุลในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ มาดูไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของ ไพ่6ดาบนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการได้เดินทางไปไหนมาไหนชั่วคราว หรือว่ามีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะเป็นย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยว พักตากอากาศริมน้ำริมทะเลอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการหนีไปจากความวุ่นวายสักพักหนึ่งนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่3ของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่3นี่เป็นไพ่ของ หัวหน้าเจ้านายหัวหน้านะคะ เจ้านายหัวหน้าก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนอบอุ่นจิตใจดีนะคะ ให้การช่วยเหลือดี เป็นคนจิตใจดีมีความเมตตานะคะสำหรับใครนะคะ ที่มีเจ้านายหัวหน้านะคะ บางคนอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงเจ้านายหัวหน้าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะคิดถึงคุณแม่นะคะ คุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง ของ ญาติทางฝ่ายคุณพ่อนะคะ เป็นตำแหน่งของคุณพ่อแล้วก็ญาติทางฝ่ายของคุณพ่อด้วยนะคะ แต่เป็นไพ่ตำแหน่งที่ดีนะคะ ถ้าไปขอความช่วยเหลือคุณพ่อ หรือว่า คุณแม่ในช่วงนี้ก็โอเคนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 4 ซึ่งเป็นไพ่ตำแหน่งของ สามีภรรยาแล้วก็บ้านของคุณนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะ เรียกว่ามันจะมีเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจการงานในที่บ้านคุณนะเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนว่าจะทำอะไรในอนาคตนะนะคะมันเป็นไพ่ที่ต่อยอดมาจากไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะบางคนอาจจะมีความคิดที่จะเดินทางไกลไปต่างประเทศก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของการงานที่ดีเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องของการวางแผนนะคะ ลักษณะตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งของคู่ครองคนรักของคุณแล้วก็บ้านเรือนของคุณนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่5นะคะซึ่งเป็นอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ตำแหน่งที่5นะคะจะเป็นไพ่7ดาบนะคะ ไพ่7ดาบนี้ที่ผ่านมาแล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันไม่ค่อย ถ้าเป็นเรื่องของการงานต้องระมัดระวังเรื่องการงานที่ผิดกฎหมายนะคะเรื่องที่มันไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็มันเป็นลักษณะของไพ่ที่แอบ กระทำการอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับ ไพ่ของอนาคตด้วยนะคะไพ่7ดาบถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เรียกว่าแอบคบแอบคุยแบบไม่เปิดเผยนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในสถานะของรักสามเศร้ามีมือที่3หรือคุณอาจจะไปแอบคบแอบคุยกับ คนที่มีคู่แล้วก็ได้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่6ของคุณนะคะไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของอนาคตเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ก็จะมีเรื่องขัดแย้งกันนะในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่ามันจะมีเรื่องของการ ต่อสู้แย่งชิงแข่งขันในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาถ้าใครที่มีหุ้นส่วนหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มอาจจะมีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะก็ต้อง ระมัดระวังเหมือนกันนะคะในอนาคตนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่7ของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่7เนี่ยนะคะก็เรียกว่า เป็นไพ่ของตำแหน่งของปัญหา นะคะปัญหาของคุณก็คือ การสื่อสารกันที่ไม่เข้าใจนะคะที่ไม่เข้าใจมีเหตุทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะหรือมีเรื่องที่เรียกว่า ทำให้คุณต้องได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างสองแง่สองง่ามสองทางอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตำแหน่งของปัญหาของคุณจะประมาณนี้ มาดูตำแหน่งที่8ค่ะ ตำแหน่งที่8เป็นตำแหน่งของบุคคลอื่นสิ่งแวดล้อมนะคะสถานการณ์รอบตัวคุณนะคะ โอ้โหเป็นไพ่ใหญ่เลย Wheel of the Year นั่นก็คือไพ่ Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าโอกาสดีๆสำหรับคนลัคนาตุลมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ไพ่ Wheel of the Year เป็นไพ่เมเจอร์ที่ขึ้นมานะคะ ก็หลายๆคนจะอยู่ในสังคมหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับ บุคคลที่เรียกว่า มั่งคั่ง ทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเรียกว่าการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านรถนะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีโชคลาภจากบุคคลอื่นนะคะ หรือว่าโอกาสดีๆกำลังมาหาคุณแล้วสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ มาดูไพ่ ตำแหน่ง ที่ 9 นะคะ ตำแหน่งที่ 9 ก็เป็นจิตใจลึกๆของคุณนะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็นไพ่5ถ้วยนะ คนตุลเนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกคิดถึงเรื่องราวในอดีตเก่าๆ คิดถึง สิ่งที่มันผิดพลาดในอดีตนะคะ ทำให้รู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกว่าหวนกลับไปนึกถึงมันในช่วงนี้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่เป็นใบสรุปของคุณนะคะ ใบนี้ก็สำคัญนะคะ มันจะเป็นตัวแปรบอกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี้ย มันจะไปในทิศทางใดนะคะ ไพ่สรุปสำคัญมาก คุณได้ไพ่10ดาบนะคะ ไพ่10ดาบเนี่ยแม่หมอก็จะทายตรงๆเลยนะคะ ไม่อ้อมค้อมเลยนะคะ ไพ่10ดาบก็คือไพ่ที่มันหมายถึง ถ้าเป็นเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็ เอาแบบการงานเลย ถ้าเป็นการงานเนี่ยนะคะ ก็บอกเลยว่า มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งนี้นะคะ มันก็คือไพ่ของการสิ้นสุด หรือว่า ปิดจบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็น10ดาบแทงเลยอะเหมือนมันมีการสิ้นสุดอะไรสักอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ เช่น คุณอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานจากบุคคลอื่น ก็เลยมีความคิดว่า อยากจะ เปลี่ยนงาน ย้ายงาน ลาออกจากงานตรงนี้นะ ไปทำอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แม่หมอจะไม่ฟันธงให้คุณว่าดีหรือไม่ดีนะ เพราะว่าไพ่10ดาบเนี่ย ส่วนมากจะทายไม่ดี แต่ว่า บางคนมันจะทายว่าไม่ดีทั้งหมดไม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่แวดล้อมของคุณมันก็มีเมเจอร์ใหญ่ๆขึ้นมาเหมือนกันนะคะ บางทีบางคนที่แบบ ลาออกจากงาน ไปเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่า จะเจอเรื่องที่มันแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปใช่ไหมคะ มันต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆมากมายถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่เอาเฉพาะเดือนนี้ก่อน เพราะเราทายเดือนนี้นะคะ แม่หมอก็จะบอกว่าใครที่ลาออกจากงาน ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าไปเข้าหุ้นร่วมลงทุนกับใครในอนาคตนะคะ มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น ขัดแย้งกันเกิดขึ้น คู่แข่งก็จะเยอะในด้านทางธุรกิจนะคะ แต่คุณมีโอกาสดีๆ มันเหมือนมีโอกาสบางอย่างมันมายื่นให้กับคุณ มันน่าสนใจมากอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เลย อยากที่จะลองดูลองเสี่ยงดูอะไรประมาณนี้นะคะ เนื่องจากไพ่ที่เป็นตำแหน่งตัวตนของคุณเลยนะ เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นไพ่ของความ กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนกล้าได้กล้าเสียนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเนี้ยนะคะ มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของคนลัคนาราศีตุลนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำธุรกิจใครที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ของคุณกลับเป็นคุณจะแตกต่างจากบุคคลอื่น สถานการณ์มันจะพลิกกลับเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเป็นโอกาสดีๆให้กับคุณ คนที่ ธุรกิจซบเซามาก่อนนะคะ ที่ผ่านมาการเงินของคนลัคนาราศีตุลจะไม่ค่อยดี เพราะว่าดาวอังคาร เนี่ยนะคะ ไปอยู่ในภพที่เสีย นะคะ ไปอยู่ในภพที่เสียจะมีปัญหาเรื่องการเงิน คนตุลถ้าการเงินไม่ดี ความรักก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าดาวการเงินกับดาวความรักเป็นดาวดวงเดียวกัน นั่นก็คือดาวอังคาร แต่วันที่ 27 ธันวาคมน่ะ ดาวอังคารเขาย้าย เข้าสู่ราศีเมษนะคะ เป็นเกษตราธิบดีนะคะ คราวนี้ความรักก็จะดี การเงินก็จะดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีไพ่ Wheel of Fortune เข้ามา มันเป็นโอกาสดีๆ ในเรื่องของการติดต่อประสานงานในเรื่องของธุรกิจ connection ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรียกว่า ลูกค้าจะมีกำลังซื้อเยอะเลย กำลังซื้อมหาศาลเลยนะคะ คุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ ยอดใหญ่ๆ เข้ามาในช่วงนี้นะสำหรับคนตุลนะคะ ถ้ามีการดีลงานกับคนต่างเพศนะคะ ต่างเพศหรือว่าคน ที่เป็นลูกค้าของคุณนะคะ ก็เรียกว่า มันจะมี ดีลดีๆเข้ามา มีดีลดีๆเข้ามา มีแบบการซื้อขายที่เป็นยอดเยอะๆเข้ามานะคะ จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของไพ่สรุปนั้นมันเป็นไพ่10ดาบนะคะ ไพ่10ดาบแม่หมอก็จะบอกในเรื่องของให้ระวังหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังหนึ่ง นะคะ ลูกน้องบริวาร เพราะว่าไพ่ตำแหน่งเนี้ยมันขึ้นไม่ดีนะคะ เป็นไพ่7ดาบนะคะ อาจจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของภายในให้มันรัดกุม โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยต้องดูแลดีๆ ลูกน้องบริวารอาจจะทำอะไรลับหลังนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดีนะ ถ้าไพ่7ดาบนะคะ อาจจะทำเรื่องที่คุณไม่ทราบก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ หุ้นส่วน ผู้ร่วมลงทุนเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง บางทีมันอาจจะต้องเรียกว่า มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะในอนาคตนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลมีโอกาสดีๆนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวอังคารนะคะที่เข้ามาในราศีตุลเนี่ยในราศีเมษเนี่ยที่เล็งลัคนาคุณเนี่ย ได้มาตรฐานดาวที่ดีแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะแต่เขาสถิตอยู่กับดาวมฤตยูนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องที่มันจะ พลิกแพลง หรือว่าเรื่องที่มันจะแบบ มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาภายหลังนะคะซึ่งคุณต้องเตรียมรับมือมีแผนที่จะรับมือด้วยนะคะสำหรับคนตุลนะคะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพแม่หมอต้องให้คุณระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นหลักเลยนะคะเรื่องอุบัติเหตุการเกิดเหตุการณ์ที่มันฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลด่วนปุบปับอะไรยังไงประมาณนี้นะคะต้องระวังเพราะว่าดาวอังคารอยู่กับดาวมฤตยูนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น คู่ดาวที่เป็นคู่ดาว อันตรายนะคะอันตรายพอสมควรเลยแหละนะคะ หน้าไพ่ยิปซีของคุณไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่10ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งแรกของคุณเนี่ยเป็นไพ่1ดาบด้วยนะคะ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง เวลาขับรถเนี่ยต้องระวังเลยถ้าใครได้ไพ่1ดาบเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเรียกว่ามุทะลุ ค่อนข้างที่จะแบบ ยังไงล่ะ ใจเด็ดน่ะนะคะต้องระวังนะคะทำอะไรเนี่ยนะคะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาตุลนะคะต้องระวังในหลายๆเรื่องนะคะแต่แม่หมอจะไม่ฟันธงว่าไพ่10ดาบเป็นไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ร้ายซะทีเดียวนะคะเพราะว่าตำแหน่งอื่นของคุณมันมีไพ่ที่ดีอยู่นะคะบางทีหลายๆคนนะคะ อาจจะลังเลในเรื่องของการเนี่ยแหละ ลาออกจากงานไปทำธุรกิจส่วนตัวดีไหมเพราะมันมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ และอย่างหนึ่งตำแหน่งคู่ครองคนรักของคุณนะคะ ก็มีเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะมีการวางแผนที่ทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ ปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้นคุณอยู่ก็ได้มีโอกาสที่ความรักของคนลัคนาราศีตุลนะคะจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าเหมือนกันนะคะในคนโสดนะ คนโสดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ดาวอังคารเล็งลัคนาดาวคู่ครองคนรักเล็งลัคนาเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ จะบอกว่า จะมีฐานะค่อนข้างที่จะมั่นคงมีความมั่งคั่งด้วยนะคะเพราะดาวเป็นเกษตร ดาวเข้มแข็งนะคะ คนลัคนาราศีตุลที่เป็นคนโสดเนี่ยนะคะก็เรียกว่า มี เรียกว่ามีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่ผ่านมาแอบไปคบไปคุยกับคนที่เรียกว่ามีคู่มาแล้ว คุณมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์นั้นสูงนะคะ จบเหอะนะคะ ถ้าไปเป็นมือที่3ของใครนะคะ เพราะว่า รักดีๆ คนที่ใช่จะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ ตำแหน่งที่8นะคะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณ อาจจะอยู่รอบๆตัวคุณ เป็นบุคคลอื่นที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรประมาณนี้ นะคะ ก็เรียกว่าเปิดใจก็ได้นะสำหรับคนโสดลัคนาราศีตุลนะคะ สถานะคนคุยเหมือนกัน สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยนะคะ ถ้าเขาที่มาถ้าคนที่คุณคุยมาช่วงหลัง 27 ธันวา คุยได้คุยไปก่อนนะคะ แต่ถ้ามาก่อนหน้านั้น มาหรือว่าคุยกันก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่โอเค มันไม่ใช่ หรือว่าเราเข้าไปคุยแล้วเป็นคน เป็นมือที่3ของเขา หรือว่าเขามีคนอื่นซ้อนเข้ามาเงี้ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์สูงนะคะ แต่จบแล้วคุณจะได้เจอความรักดีๆ ความรักครั้งใหม่นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี่ก็ ความรักนี่ก็ ระวังในเรื่องของมือที่3เหมือนกันนะคะไพ่เจ็ดดาบมา บางคนอาจจะมีเรื่องของ รักซ้อนเกิดขึ้นหรือเปล่าในเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะจบสูงนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่มีปัญหามาก่อนหน้านะคะ ความรักของคน มีคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้ก็ระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองนะคะสำหรับคนตุลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยนะคะ บุตรของคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างจะบอกเรียกว่าบอกยาก ไว้เวลาจะใช้อะไรเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า ต้องติดสินบนต้องแบบ ให้นู่นให้นี่ก่อนถึงจะทำนะคะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนตุลนะคะ ลูกน้องบริวารก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาตุลนะคะ ก็เรียกว่า โดยรวมแล้วไพ่เนี่ยแม่หมอไม่ฟันธงว่าไม่ดี แต่แม่หมอจะให้คุณระวังมากกว่านะคะ ระวังโดยเฉพาะใครที่ไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ช่วงแรกๆมันก็ดีอยู่ แต่ต่อไปมันจะเกิดเรื่องที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องเรียกว่าแตกคอกัน ไปคนละทางเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่นะคะ เรียกว่า มั่นใจ ว่าการเสี่ยงการลงทุนของคุณในครั้งนี้คุณวางแผนมาดีแล้ว คุณเตรียมตัวมาดีแล้วคุณป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้ คุณทำได้เลย ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าคุณสามารถที่จะยอมรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้คุณพร้อมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะก็โอเคนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเป็น10ดาบนะคะเป็น10ดาบก็ต้องระวังนะคะ ระวังทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นฉับพลันนะคะ ใครที่เดินทางไกลมีโรคประจำตัวก็เรียกว่า ต้องหาหยูกยาติดตัวไปด้วยนะคะมีเบอร์ฉุกเฉินอะไรติดตัวไว้ด้วยก็ดีนะคะสำหรับคนตุลในช่วงเดือนมกราคมนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ออราเคิลของคุณว่าไพ่ออราเคิลจะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ
บอกว่า vegetarian นะคะไพ่บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหารใหม่ ต้องเปลี่ยนแนวทางการรับประทานอาหารใหม่ใครที่ไม่เคยกินผักลองกินผักดูนะคะจะทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงนะคะมีพลังในการทำงานทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นมีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ มาดูไพ่ Oracle ใบที่2นะคะ Oracle ใบที่2บอกคุณว่างานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆที่มันจะเข้ามาเนี่ยนะคะ มันเป็นทิศทางที่ดีนะคะมันจะยกระดับทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นกว่าเดิมเป็นบวกขึ้นนะคะแล้วก็เป็นทิศทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแนวทางที่ดีในเรื่องของการงานเหมือนที่แม่หมอบอกนะคะต้องดูความพร้อมของตัวเองด้วยนะคะถ้าพร้อมก็เรียกว่า กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนกล้าลุยก็ลงเลยนะคะถ้าเราไหวนะคะแต่ถ้าไม่ไหวก็เรียกว่าอย่าเพิ่งไปเสี่ยงในช่วงนี้นะคะ มาดู Oracle ใบที่3ของคุณนะคะ Oracle ใบที่3บอกว่า You've got the power นะคะ คุณทำได้นะคุณทำได้แต่คุณต้องดึงพลังงานในตัวคุณออกมานะ ไพ่ Oracle ใบที่3บอกว่าคุณทำได้อะไรใหม่ๆที่มันเข้ามาเนี่ยคุณทำได้แต่คุณต้องดึงพลังงานของคุณเข้ามาเพื่อที่จะผลักให้มันมีแรงเกิดขึ้นนะคะในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะคนตุลอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอาจจะไปทำสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะแต่ว่าสิ่งใหม่ๆ ที่แม่หมอจะบอกเนี่ยนะคะแม่หมอจะบอกว่าให้คุณพิจารณาดีๆนะคะถ้าคุณพร้อมคุณลุยได้ไพ่ Oracle บอกว่าคุณทำได้นะแต่คุณต้องใช้พลังงานและดึงพลังงานของคุณออกมานะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปลุยในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าไพ่ที่มันออกมาเนี่ยนะคะเรียกว่า เป็นไพ่ที่ดีสุดๆแล้วก็ไพ่ที่ไม่โอเคเท่าไหร่สุดๆเหมือนกันนะคะ ที่ออกมาเนี่ยนะคะแม่หมอก็เลยคิดว่า โอกาสดีๆใหญ่ๆมันมาอยู่นะมันมา รอคุณอยู่แต่ว่า คุณลองพิจารณาในเรื่องของความพร้อมของคุณนะสำหรับคนลัคนาตุลนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่ามีโชคลาภ ในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ด้วยอาจจะได้ที่ทาง ที่ทำเลดีๆนะคะ อาจจะได้แบบทรัพย์สินที่มันแบบ โอเค อย่างเช่นว่า คุณมีที่ดินอยู่แต่ที่ดินของคุณมันแบบว่าเป็นที่ดินที่เรียกว่าไม่ค่อยมีความเจริญเท่าไหร่ แต่ว่าใน อนาคตมันจะมีเหมือนกับมีเหตุการณ์บางอย่างที่เรียกว่าความเจริญเข้าไปถึงทำให้ที่ดินตรงนั้นมันมีมูลค่าสูงขึ้นมาก็ได้นะคะในบางคนบางท่านนะคะ
คือไพ่ออราเคิลที่ออกมา มันบอกชัดเจนตามรูปเห็นไหมคะคุณทำอะไรเสี่ยงๆ แต่ว่าคุณทำได้นะ แต่ในเดือนมกราคมเนี้ยถ้าจะทำอะไรที่มันเสี่ยงๆหาข้อมูลก่อนนะคะอาจจะต้องหาข้อมูลในการลงทุนหาข้อมูลในการที่จะทำอะไรเสี่ยงๆนะคะถ้าคุณจะลองเสี่ยงดูนะคะ
แต่ไพ่อนาคตบอกมานะคะ5ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าบอกคุณว่า งานคุณต้องไปแข่งกับคนอื่นไปยื้อไปแย่งแข่งขันกับคนอื่นแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนขัดแย้งกันแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าคุณรับได้กับปัญหาที่เกิดขึ้นคุณรับมือไหวคุณโอเคคุณมีพื้นฐานความรู้หรือว่าวิธีแก้ปัญหามาก่อนคุณทำมันได้นะคะการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยก็จะทำให้คุณมีชัยไปกว่าครึ่งมันก็จะเหมือนพลิกชีวิตของคุณได้เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่10ดาบแล้ว แม่หมอไม่ขอทายว่าร้ายเสมอไปนะคะ มันเหมือนกับการพลิกเหมือนจบจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆไพ่ The Death นะคะแต่ตรงนี้มันเป็นไพ่สำรับเล็กนะคะแต่ว่าไพ่ที่มีอิทธิพลใหญ่ๆจะเป็น Wheel of Fortune นะคะ Wheel of the Year แม่หมอก็เลยจะทายไปในสองแง่สองงามให้คุณนะคะ จะบอกประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคนตุลทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็ถ้าชอบก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ได้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะปีใหม่ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะไพ่ของคุณมีไพ่10ดาบ คุณต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะสำหรับคนตุลนะคะคลิปนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ